สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวอาทิตย์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 15 มิถุนายน 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 ธันวาถึง 15 มกรานะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีธนูแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีธนูอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่า ต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีธนูตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2568 ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในเรือนปัตตนิจนถึงวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ตลอดระยะเวลา 1 เดือนนับจากนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูดาวอาทิตย์มาจากเรือนสุภะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สุภะแปลว่าความคิดแต่ในช่วงระยะเวลา1เดือนไปตกในเรือนปัตตนิก็จะมีความ กังวลใจหรือความคิดอยู่2เรื่อง 1 เรื่องของความรักในช่วงนี้คุณอาจจะมีความคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมากเลยทีเดียวแต่ดาวเจ้าเรือนความรักก็ยังเดินผิดปกติแสดงว่าตัวของคุณกับแฟนคุณอาจจะมีความไม่ลงรอยกันมีปัญหาซึ่งกันและกันหรือมีความห่างเหินห่างไกลกันหรือมีความเครียดความกังวลใจในเรื่องนี้ฉะนั้นตลอดระยะเวลา1เดือนก็จะเกิดวิกฤตในเรื่องตรงนี้เกิดขึ้นตลอดก็ต้องพยายามใครมีคู่ก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ได้ถ้าประคองไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาอย่างที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับหรือหากไม่ใช่เรื่องของความรักก็เป็นเรื่องของการลงทุนคุณคิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงระยะเวลานี้เลยเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาเพราะลงทุนไปแล้วอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนั่นเองก็ต้องระมัดระวังไว้ให้มากเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีธนูก็ลองคอมเมนต์มาอย่าลืมนะครับชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กดรีโพสต์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดนึง ในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน 1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็1คำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้เกิดราศีนี้นะครับ